วิธีใช้งานไมค์ Boya Mini ตัวนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่าใช้งานง่ายมากๆค่ะ นอกจากจะมากับขนาดที่เล็กกระทัดรัดพกพาง่ายแล้วเนี่ยวิธีใช้อย่างง่ายมากค่ะ แค่เราเปิดตัวกล่องเคสชาร์จนี้นะคะ แล้วก็เลือกตัวรับสัญญาณหรือตัวส่งสัญญาณมา หนึ่ง ตัวเนาะอย่างเราใช้อุปกรณ์คือ iPhone สิบสาม Pro ที่เป็นช่อง Lightning เราก็เลือกเป็นหัว Lightning นะคะ ขึ้นมาเสียบมือถือของเราแบบนี้นะคะ จะสังเกตว่าถ้ามือถือมันปิดอยู่เนี่ยไมค์มันจะอยู่ในโหมด Sleep นะคะ สถานะไฟก็จะยังไม่ได้เป็นสีน้ำเงินติดต่อเนื่องนั่นเอง ถ้าเราหยิบตัวส่งสัญญาณขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดหน้าจอมือถือเนี่ยสถานะไฟก็จะเป็นสีน้ำเงินติดต่อเนื่องสามารถที่จะพร้อมใช้งานได้แล้วค่ะ แล้วก็แค่เอาตัวนี้นะคะ ขึ้นมาหนีบที่คอปกเสื้อแบบนี้ก็พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเขาเป็น plug and play เนาะเสียบแล้วก็ใช้งานได้ทันทีโดยไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรทั้งนั้นค่ะ มือถือจะ detect ไมค์ทันทีอัตโนมัติเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะเราก็สามารถที่จะใช้งานในโหมดของการตัดเสียงรบกวนได้อีกด้วย วิธีใช้ก็คือเราจะกดที่ตัวส่งสัญญาณตัวนี้นะคะ ที่ปุ่ม เอ็น อาร์ หนึ่ง ที สถานะไฟจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะคะ ทั้งตัวรับสัญญาณแล้วก็ตัวส่งสัญญาณนั่นเอง นี่นะคะก็จะเป็นสถานะไฟสีเขียวเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นโหมดของการตัดเสียงรบกวนค่ะ และตัวนี้นะคะมีความพิเศษคือเขาจะสามารถเพิ่มระดับของการตัดเสียงรบกวนได้นั่นเองนะคะ เป็นเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสาม ตอนแรกเนี่ยมันก็จะอยู่ในเลเวลหนึ่งวิธีใช้เลยก็คือเราจะกดที่ตัวรับสัญญาณนะคะ ที่ติดกับมือถือของเราแบบนี้ โดยการคลิกหนึ่งครั้งค่ะ คลิกหนึ่งครั้งนะคะ สถานะไฟเนี่ยมันก็จะกระพริบ สอง ครั้งนะคะ ก็จะไปสู่เลเวลสองนั่นเองนะ แต่ถ้าคลิกอีกหนึ่งครั้งนะคะ สถานะไฟกระพริบเป็น สาม ครั้งนะคะ ก็จะเป็นเลเวลสามนั่นเอง เราอยากกลับมาที่เลเวลหนึ่งปกติธรรมดาเนี่ยเราก็กดไปอีกหนึ่งครั้งค่ะ มันก็จะเป็นสถานะไฟกระพริบหนึ่งครั้งนั่นเองนะคะ เท่านี้นะคะใช้ง่ายมากๆเลย และอีกโหมดหนึ่งที่น่าสนใจของ ไมค์ Boya Mini ก็คือการเปลี่ยนเสียงได้ด้วย เอ ไอ Algorithm ค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถเปลี่ยนเสียงได้ สาม แบบก็คือเสียง Original เสียง Uncle แล้วก็เสียง Female ค่ะ เสียง Uncle มันก็จะเป็นเสียงใหญ่ๆทุ้มๆหน่อยนะ แต่เสียง Female เนี่ยมันก็จะออกเป็น chipmunk อะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะ วิธีใช้ก็คือเราจะใช้งานในโหมดปกติไฟสถานะสีน้ำเงินนะคะ ต้องบอกว่าการเปลี่ยนเสียงเนี่ยจะใช้ในโหมดปกติได้เท่านั้นนะ ใช้ในโหมดตัดเสียงรบกวนไม่ได้ค่ะ วิธีใช้ก็คือเราจะกดที่ตัวรับสัญญาณนะคะ เป็นการ double click ค่ะ เท่านี้นะคะก็จะเป็นการเปลี่ยนเสียงของเราแล้วนะคะ จากเสียง original ไปเป็นเสียง Uncle ค่ะ ถ้าอยากจะเปลี่ยนเป็นเสียง chipmunk หรือเสียง female อ่ะเราก็กด double click อีกครั้งหนึ่งเท่านี้มันก็จะเปลี่ยนเป็นเสียง chipmunk เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราอยากจะกลับมาใช้ในโหมด original อีกอ่ะเราก็ double click ไปอีก สอง ครั้งนะคะ ก็จะกลับมาเป็น original เท่านี้นะคะ เพียงแค่ double click ก็จะเปลี่ยนเสียงของเราให้สนุกยิ่งขึ้นได้ค่ะ ด้วย Boya Mini ตัวนี้ใช้งานง่ายนะ และเจ้าตัวนี้นะคะเขายังมีหัวอะแดปเตอร์มาให้ สอง แบบก็คือ Lightning กับ Type C ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเรา pairing ตัวใดตัวหนึ่งไปแล้วนะคะ แล้วอีกตัวหนึ่งอ่ะมันไม่ pair กันอ่ะ วิธีใช้ก็คือสมมติว่าเรายังไม่ได้ pair ตัว Type C ใช่ไหมแล้วก็กดที่ตัวรับสัญญาณและตัวส่งสัญญาณนะคะ ไปพร้อมกันเลยนะคะ จนกว่าสถานะไฟมันจะเป็นสีน้ำเงินกระพริบทีๆแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะ pairing กันค่ะ ให้เราอดทนแล้วก็กดค้างไว้จนกว่าไมค์ตัวรับและตัวส่งนะคะ เขาจะปิดเป็นสีน้ำเงินติดต่อเนื่องนั่นเองค่ะ แค่นี้เอง